เชื่อว่าสมัยนี้ใครๆก็อยากมีหุ่นที่ดีฟิตและเฟิร์มเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเราจึงทุ่มเทใช้เวลาไปกับการออกกำลังกายอย่างเต็มที่แต่ว่าการจะมีหุ่นที่ดีได้นั้นนอกจากที่เราจะต้องออกกำลังกายให้มากพอแล้วเรายังต้องกินโปรตีนให้เพียงพอสำหรับการที่ร่างกายจะนำไปสร้างกล้ามเนื้ออีกด้วยเพราะหากกินไม่พอที่ออกกำลังกายมาทั้งหมดก็อาจสูญเปล่า โดยโปรตีนที่คนทั่วไปควรได้รับต่อวันอยู่ที่0.8กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมส่วนคนที่ชอบออกกำลังกายควรได้รับต่อวันอยู่ที่1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมแต่ถ้าเป็นคนออกกำลังกายที่ต้องการสร้างกล้ามเนือ้อควรได้รับ1.4ถึง2กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมแล้วทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่าโปรตีนช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างไร ปกติร่างกายคนเราจะมีกระบวนการสร้างและสลายกล้ามเนื้อเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาโปรโตีนมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อซึ่งทุกครั้งที่เรากินอาหารที่มีโปรโตีนเข้าไปนั้นโปรโตีนจะผ่านการย่อยที่กระเพาะอาหารเป็นเปปไทด์จากนั้นถูกย่อยจนได้กรดอะมิโนแล้วถูกดูดซึมเข้าลำไส้เล็กหลังจากนั้นจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสะเลือดเพื่อไปที่กล้ามเนื้อแต่ละส่วน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อจริงๆจึงไม่ใช่โปรโตีนแต่เป็นสิ่งที่ได้หลังจากการย่อยโปรโตีนนั่นก็คือกรดอะมิโนโกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการนั้นแบ่งได้เป็นสองประเภทได้แก่กรดอะมิโนไม่จำเป็นที่ร่างกายสังเคราะห์เองได้กับกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ต้องรับประทานเสริมเข้าไปโดยแหล่งโปรโตีนที่เรามักทานกันมากที่สุดก็คือพวกเนื้อสัตว์ นมไข่แต่อาหารเหล่านี้เราอาจจะต้องกินในจำนวนที่มากและมักจะได้ไขมันหรือพลังงานที่มากเกินจำเป็นตามมาด้วยและไม่รู้ว่าจะได้กรดอะมิโนจำเป็นเท่าไหร่เพราะงั้นอาจเป็นเรื่องที่ดีกว่าถ้าเรากินกรดอะมิโนจำเป็นสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อโดยตรงเลยเนื่องจากการวิจัยพบว่ากรดอะมิโนจำเป็นสามารถดูดซึมได้ภายในประมาณ30นาที เพราะไม่ต้องผ่านการย่อยซึ่งเร็วกว่าโปรโตีนจากอาหารที่อาจใช้เวลามากกว่า1-3ชั่วโมงขึ้นอยู่กับชนิดของโปรโตีนซึ่งความเร็วนี้ไวพอที่จะทันกับกระบวนการการซ่อมแซมกล้ามเนื้อของร่างกายเวลาที่เราออกกำลังกายไม่ต้องกินเยอะเนื่องจากมีปริมาณกรดอะมิโนประมาณ3.6กรัมเทียบเท่าปริมาณโปรโตีน7.2กรัมโดยเราสามารถกินกรดอะมิโนจำเป็นได้ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกาย หรือจะกินระหว่างออกกําลังกายก็ได้แต่สําหรับผู้ที่ออกกําลังกายนั้นควรกินหลังออกกําลังกายไม่เกิน30นาทีเพราะเป็นช่วงที่ร่างกายตอบสนองต่อการดูดซึมและนําไปใช้ได้มากที่สุดดังนั้นการกินกรอดอะมิโนจําเป็นเสริมจึงเป็นทางเลือกที่ดีและสะดวกสําหรับผู้ที่ออกกําลังกายที่ต้องการสร้างกล้ามเนือ้อขอแนะนำตัวช่วยใหม่ที่มีกรอดอะมิโน3.6กรัมต่อซองมากกว่านั้นยังปราศจากน้ำตาลและไขมัน ปราศจากน้ำตาลแลคโตสพลังงานต่ำไม่มีส่วนประกอบที่มาจากสัตว์และมีฮารานซึ่งถือเป็นเจเนเรชันใหม่ของการออกกำลังกายที่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและสุดท้ายเราก็จะมีหุ่นลีนพร้อมกล้ามเนื้อในแบบที่ตั้งใจไว้